Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ Breyton Sure รถใส่พรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ
Porsche 911 Targa 4S คันนี้ไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ 5,000 โลเท่านั้น กับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษ 14,999,000 บาทเท่านั้น รถเท่ๆแบบนี้ไม่ว่าใครขับก็เท่ทั้งนั้น ด้วยสเปคและออปชันที่จัดเต็ม เห็นสีแบบนี้ เป็นสีพิเศษนะคะ ราคาก็ปาไปละ 1 ล้านบาท ยังไม่รวมราคาฟิล์มที่ติดไปอีกนะคะ 200,000 บาท เป็นยังไงกันบ้าง ว้าวหรือยัง มาดูในส่วนของไฟหน้าค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวไฟหน้า Matrix System สวยแบบนี้เลยค่ะ เป็นไฟเฉพาะ Porsche เท่านั้นนะคะ และซุปเปอร์คาร์คันนี้ทำความเร็วได้ถึง 450 แรงม้า อัตราเร่ง 0 ถึง 100 เพียงแค่ 3.2 วินาทีเท่านั้นเอง ในส่วนของโหมดการขับขี่สามารถปรับได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะ มีทั้งหมดด้วยกัน 4 โหมด Normal Sport Sport Plus Individual Mode เลือกขับขี่ได้ตามชอบเลยค่ะ ล้ออัปเกรดจาก R19 เป็น R21 พร้อมจานเบรกเซรามิกขนาดใหญ่ รองรับความเร็วได้ถึง 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับได้แบบสบายๆ พร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกสีเหลือง แต่เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโดนล้อ ภายในมาพร้อมกับโทนสีดำค่ะ เดินด้ายตะเข็บสีขาว สวยหรูหราติดแกรมสุดๆไปเลยค่ะ เบาะไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ถึง 14 ทิศทาง และก็ Memory Seat 3 ตำแหน่งค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกับตราสัญลักษณ์ Porsche สวยหรูหรามากๆนะคะ แล้วก็ได้เป็นระบบเปลี่ยนเกียร์แบบ Paddle Shift คันนี้จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดค่ะ ในส่วนของจอมาตรวัด Full Digital ขนาดใหญ่เลยค่ะ ดูอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ หัวเบาะที่นั่งยังมาพร้อมกับโลโก้แบบเท่ๆ เอาไว้ถ่ายรูปเซลฟี่ แล้วลง Instagram เก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ ท่อคู่แบบอัปเกรดราคา 500,000 บาท พร้อมกับไฟท้าย LED ยาวจากฝั่งซ้ายมาถึงขวาสุด ยาวกว่าอนาคตหนูอีก ขับสนุกอย่างเดียวไม่พอ ต้องฟังเพลงเพราะๆ ไปกับเครื่องเสียง Burmester และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ Porsche ต้องมีนาฬิกา Sport Chrono รถสวยมือเดียวจากป้ายแดง เลขไมล์เพียงแค่ 5,000 โลเท่านั้น เฉลี่ยแล้วขับปีละ 1,500 โล สวยๆ แบบนี้ ไม่เอาได้ไงคะ คันนี้ฟรีดาวน์0%ไม่ได้นะคะ ต้องดาวน์ 20%เท่านั้น สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 082-856-000 หรือ @ADD9999 ค่ะ คันนี้ยินฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
แน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนรถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์